เจ้าห้องอยู่ยังคืนนะรถกระแตกเพื่อนมึงคนขาดสนสลายหัวใจตายดีเด้อยู่ตูนบ่มีได้ นะขานยังใจบ่คันถึงลาคุณมาหาลูกแก้ว แม่ คอยบ่มาคักแต่ที่เงินจ้างก็บ่เอา พอจะหอดมือเศร้า เขาก็เราเลือกอดใจกระเสียนนั้น ตดท่าบ่ดีแต่คืนนี้ นะเขายังมีหุ่นอ่อนนะอ่อนคนเด้ ยังเป็นลูกเหตุหรือตัวแกต้องเงียบจึงเตรียมในดอกสิ่งของ จูงตาสา ลองลอง จับจับจับ โอ้ยตากะต้องมองหามาเท่าสาไปน้ำเน้นปวดอยากเห็นว่าต้นได้ นะเน้นพาไปถึงกอง เอิ้งกุดเสีย ขึ้นหอดเทียง เห็นลูกชายก็ดีก็เลยเอิ้นสั่งลาคำแพงแก้วอีพ่อคุณ นะท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณหันหน้ามาทางพี่แนมเพียงโลกลาเห็นเท่าสองเท่าผู้หนึ่งถือกระตาผู้หนึ่งหอบถุงปุ๋ยลูกหลานคือดีใจกันแท้จะว่าผู้ใดมาให้ลูกหลาน
ฮอดละติเฒ่าฮอดละติ
หวัดเดียวเป็นอย่างบุญแม่จะมาเห็นหน้าแม่มาหา จนเล่า อ่อน ดีใจดีใจ โอ้ยเมื่อคืนนี้แม่ก็บ่ได้นอนแม่มาลูกหน่อยของตอนแม่กำ นะสมพระเจ้าบ่มักมีทั้งเป็นเกียรติสมมอดอทั้งเจ้าของของเจ้ามาแม่ก็เอาดอกมาพร้อมนะสองเรื่องลูกชายลาคุณมาหา ลูกแก้ว แม่ ให้มาเปิดดอกเบิ่งเนี่ยมีแต่ของลอยอยู่คุณ นะว่าลงป่า นะแต่ ถวาย แต่ ถวาย นี่น้อ ม เท่า
เออ
สา
ฮอดละติ
เจ้าเห็นลูกเข้าไป
เห็นแล้วแต่มาผู้ดีคือข่อย
ไง
แต่ว่าคือหน้าบูดแต่
ไง
คือมันปูดกัดปาก
เท่าสา
เออ
ป้าลูกเข้าใส่แว่นตาเธอเลือมาด้วย
ป้า ใส่ฮอดไอโฟนพุ่นตัวนี้
ลูกเข้ามาแม่ป้า คักกระดอกกระเดียแท้ เอาขึ้นหนามาคือปานไหน เอาบ่เป็นผู้นี้
โอ้ยก็มันแม่นละแม่
มันบ่แม่น อยู่คนที่ลูกใหม่ หางเรื่องกระโหลกลูกเจ้าของยังไงผู้ใดที่ลูกเท่า พูดองค์พูดค่อยแม่น องค์นี้เจ้าอาวาสเพิ่น
นั่งทอพัดลมพุ่นละเฒ่า
นั่นล่ะนั่นลูก
เป็นแต่เย็นเป็นแต่เย็น
เป็นแต่เย็นธรรมดาละเฮามันคนทุกข์บ่มีพัดลมเลยใส่เพิ่นใส่พัดลม
ฟังแต่ว่าเฮาถูกเนาะเฒ่า
แม่น เอาจังซี่เขาเลย พ่อลูกพ่อเต้าแล้ว ในฐานะว่าเจ้าเป็นพ่อบ้านประธานเมือง
เออ
ให้เจ้าได้ถามลูกถามเต้าได้เขา
ให้ข้อยถามลูกก่อน
แม่น
ถามเป็นภาษาหยังเฒ่า
เอาก็เพื่อนว่าบอกเขาลูกเขาเต้าเราเว้าไทยไปเลยเพราะว่าถ้ามันตกภาษาอีสานให้ภาษาอีสานแต่มันบ่ตกนี่เจ้าเว้าลวงไปเลยไปเลย
เว้าอีสานเลยก็บ่ได้ติลูกเฮาเกิดอยู่อุบลพุ่นก็สิบ่จื่อได้อยู่ติอีสาน
สามใหญ่คนหูจักใหญ่คนหูจักว่าเขาเป็นบ้านนอก
แล้วมาคิดยากแต่ละไม่ใหญ่บาด
เอาเว้า
แต่เกิดมาเป็นคนบ่เว้าเที่ย เอาไหนๆก็สิถามบ่กันดอก เจ้าคุณ
คืออยู่
คือบ่เฒ่า
คือ
เจ้าคุณมหา
คือ
ลูกหล้า
เอา
จื่อพ่อได้ไหมลูก พ่อ
เศร้า
คือบอกปากเขา
แต่คำว่าจื่อ
เอาเขาว่าจังได
ก็ไปเรื่องสมองอะไรอันลูกล่ามันก็เห็นมันมาจื่อทำไมว่าเอาใครว่าเอา
ห่วยมันบ่ถือติ
ว่าถือ จำพ่อได้ไหมลูก
โอ้จำเอาไหม
เออ
เจ้าคุณ
เออ
เจ้าคุณมหา
นั่นละ
จำพ่อได้ไหมลูกหล้า
อันของลูกล่าเขาก็แต่ว่าอีกว่าถือคือเก่า
ลูกหล้านี่ก็ว่าเอาติ
ว่าเอา
ว่าจังได
จำพ่อได้ไหม
โอ้
เออ
เอาลงไหมติ
เออ
เจ้าคุณ
นี่
จำพ่อทำไม ถือว่าเถ่า
จำพ่อทำไมมา
เอาไปจะจี้ได้ตำมันเนาะ
ว่ายากแล้วว่าต้องว่าเราเอาภาษาอีสานเลยหรอก
มหาเอ้ย นี่เสียงข่อยแท้ได้ฟิล์ม เจ้าคุณ อันนี้พญาจารย์ผู้สา อันนี้แม่ยายมี่พ่อกับแม่เจ้ามาตะบันป้าใหม่เมืองอุบล ได้ยินข่าวเป็นมงคลก็เลยมายามมีของฝากของตอน มาหับเอาซากเจ้าคุณเอ้ยมหา
มาหาใครลุง
ข่อยว่าแล้วเตรียมไว้ข่อยเว้าทันทีแรก
นั่นล่ะเขาเอ้ย
เจ้าหัวบ่ลูกถามหาหยัง
ลูก เอาถามมาอย่าง
ถามหาบักฮวง
อาตมาถามว่าโยมมาหาใคร
ข่อยว่าแล้ว
นี่อย่าง
เฮ็ดตะไคร้ได้มาบ่
โอ้ยอันไข่ไข่นะว่ามันถามหาเห็ดไข่
เอาติ
คำว่าไข่น่ะคือเจ้าค่ะเดี๋ยวโยมมาหาไข่ว่าไม่เห็ดตะไคร่เจ้าคุณล่ะ
ก่อนที่โยมจะเข้ามานะต้องปรึกษากันมาก่อนอาตมาถามว่าโยมมาหาใคร
นั่น เขา
เนี่ย
บอกขึ้นมาได้ก็ถามหาแต่เห็ดไข่ ลูกเขาอีหลีละเฒ่า
ลูกเข้านั่นล่ะ
ผู้นี้ล่ะ ถึงและเฒ่าแม่นผู้นี้ล่ะ
แมนอยู่แต่ไม่ได้ถามหาเห็ดไข่ คือว่าวันนี้พ่อกับแม่พากันมายามลูกมันเป็นแน่นอนเนี่ย
มันตกไก่บาด
นี่เวลามันเป็นแน่นอนเนี่ย
อาตมาอยากจะถามว่าที่โยมมาน่ะธุระของโยมมาคืออะไร
วันนี้พ่อกับแม่พากันมายามลูก
โยมมาหาลูกใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้าโยมจะมาหาลูกก็ต้องมาหาที่โรงงาน
อ๋อ
ถ้างั้นมาที่บริษัทมาที่วัดไม่มีหรอกคุณ
ลูกของแม่วัติเนาะเอาหาตัวสิ
เฒ่า
เนี่ย
เฒ่าเอ้ย บอกอีสานบ้านเฮาจ้ะ
ลูกหล่าเอ้ยลูกของแม่ไม่ได้มาทำงานลูกของแม่มาบวชแม่ก็เลยมาหาที่วัด
อาตมารู้ว่าลูกของโยมมาบวชแล้วก็อยู่วัดไหนแล้วก็ชื่ออะไรให้พระเองเขาหาให้
อยู่
และอีกอย่างที่โยมมาน่ะมันเป็นเวลาวิกาลโยมไม่ดูเวลาเลยหรือไง
อ้าวเวลา
เวลาเขาเยี่ยมท่านเจ้าคุณน่ะ9 โมงถึงเที่ยง
อ๋อ
นี่มันเวลาไหนกันแล้วโยม
คำว่า9 โมงถึงเที่ยงนี้สำหรับแขกคนอื่นแต่พ่อแม่เป็นแขกพิเศษก็เลยมาได้ตลอดเวลา
อาตมาไม่รู้ว่าพิเศษไม่พิเศษยังไงอ่ะและอีกอย่างที่โยมเข้ามาธุระของโยมคืออะไร
วันนี้
อ้าว สมาสิเว้าไปตั้งแต่น้อเจ้าคุณมหาแดงเอ้ย
อาตมาไม่ได้ถามโยมถึงถามโยมผู้หญิง
อ้าวมันถามผู้ใดก็ติดตอบได้คือกันตัวกันมานำกันเนาะ
อาตมาเนี่ยจะถามว่าที่โยมเข้ามาเนี่ยธุระสำคัญของโยมคืออะไร
ธุระสำคัญก็คือพ่อกับแม่มายามเจ้าคุณมหาจื้อบ่ได้จำบ่ได้อีดีตี
ที่โยมเข้ามาเนี่ยเข้ามาถูกไหม
คือคักๆแล้วมันฟักใส่ไหมาก็จื้อได้ดอก
โยมต้องดูสถานที่ที่โยมเข้ามาเนี่ยสมควรที่เข้ามาไหม
โอ้ยข่อยเว้านำบ่เป็นแล้ว
เวลาเข้าเยี่ยมมา9 โมงถึงเที่ยง ต้องดูเวลากันบ้าง
เอาลูกหลาเป็นยังก็จะวายจังสั่น9 โมงถึงเที่ยงน่ะเป็นของผู้อื่นแต่พ่อแม่เจ้าของสิมาย่ำไหนมันก็ได้เหมือนกันล่ะ
และอีกอย่างที่โยมเข้ามา เจออย่างญาติของโยมอ่ะ
เจอเรียบร้อยแล้ว
อาตมาจะถามว่าที่โยมเข้ามาเนี่ยโยมเข้ามาหาใคร
อ้าวก็มาหาเจ้านั่นล่ะ
ก็มาหาเจ้า
จะมาสิจื้อบ่ได้คักเถิดจะมาเว้าไปเตลิดเปิดเปิงเป็นไปใหญ่แต่เจ้าคุณมาหาแม่นจื้อพ่อจื้อแม่บ่ได้อีหลีเฮาตั้งเว้าเล่นก็ได้เนี่ย
อาตมาถามว่าโยมสองคนเข้ามามาหาใคร
โอ้ยข่อยเว้านำบ่เป็นดอกเด้อเฒ่าจังซี่
เอา ลูกหลานก็มาหาลูกหลานนั่นตัวอันนั้นก็พ่อเจ้าอันนี้ก็แม่เจ้าพ่อใหญ่สามแม่ใหญ่นี่
ที่โยมเข้ามาหาลูกกับโยมเจอลูกของโยมอย่าง
ก็เจอเรียบร้อยแล้วก็นั่งอยู่นั่นเดห่วงมึงยังไง ไปเลือดไหล
กูหังว่าแต่ว่าบ่ให้มาบ่ให้มาแต่ทีแรก
เอาลูกหลาน
ถ้าโยมเข้ามาน่ะโยมจำคนผิดไหมถ้าจำคนผิดโยมไม่ต้องบอกให้พระเณรเข้าหาให้พระเณรที่ชื่อแดงน่ะก็มีหลายลูก
แม่ หลายลูกก็ช่างแต่ว่าแม่คนที่แม่มาหาก็นั่งอยู่นั่นแหละ
สรุปแล้วที่โยมมาวันนี้โยมมาแอบอ้างหากินกับวัดวาพระศาสนาใช่ไหม
เศร้าเอา
ไอ้วันนี้เนี่ยเจอมาหลายรอบ
ข่อยบ่เว้านำเด้อเฒ่าไปจังซี่
ตอนเช้ามาแล้วรอบหนึ่งก็อีกพวกหนึ่งไว้อีกพวกหนึ่ง
เอา
ถ้าโยมต้องการอะไร
เนี่ย
ที่โยมมาเนี่ยโยมต้องการข้าวหรือโยมต้องการเงินโยมต้องบอกให้พระเณรเขาหาให้โรงทานเขาก็มี
เอาแม่มานี่แม่ไม่ได้เขาแม่ไม่อยากได้เงินดอกแต่ยิ่งข่าวอีอื่นมาลูกของแม่ได้ดีได้ดีจะได้เป็นว่าเจ้าของเจ้าคุณแม่ก็เลยหอบกระดอกข้อกระดังมากกับพอเจ้าบางว่าสิมาซื้อมาส่งสันตัวคันมาแล้วลูกหลานก็ดีใจที่เห็นพ่อเห็นแม่เจ้าของมาแล้วลูกหลาน
โยมเอ้ยงานเฉลิมฉลองเจ้าคุณน่ะวันพรุ่งนี้
หัวจักว่า
วันนี้คุณหญิงคุณนายก็เตรียมการเตรียมงานกันอยู่
เตรียมมาเตรียมกระตามถอ
แบตเตอรี่หมด
เขาว่าเพิ่นมาเตรียมการเตรียมงานบอกคำมาเมื่อเขากันนี้แล้วมันก็สิเหลืออยู่แต่แม่กับพ่อเจ้านี่ล่ะกับเจ้านี่ล่ะเฝ้างานกันลูกหลา
ไอ เอิร์ธ
มาเฒ่าเฒ่า
โยม
ไปยืม power bank ลง
มามา เมีย
โยม
หน้าเนี่ย
เนี่ย
โยมมางานเฉลิมฉลองมีการ์ดเชิญไหม
power bank พร้อมสายชาร์จ
เอาใครเป็นพ่อเป็นแม่กันนี่มันมีการเดียวแล้วอ่ะ
ยืมสายเสียบ
ถ้าไม่มีการ์ดเชิญเข้างานไม่ได้โยมที่นั่งจำกัดจำนวน
บอกเอิร์ธ
อย่าจำกัดจำนวนอันนั้นคุณหญิงคุณนายก็นั่งไปที่หลังเก้าอี้ก็ได้ผู้ข่าวผู้สาก็ได้ตัว
มันไม่จำเป็นที่ธุระโครงการงานของโยมที่ต้องเข้ามา ถ้ามาวุ่นวายงานคนอื่นเขาทำไม
แบตเตอรี่จะหมดแล้ว
อ๋อคือว่าจังสัน
คิด
โยมต้องเข้าใจดิว่าสถานที่ของโยมอยู่กับกรุงเทพมหานครน่ะ มันคนละรูปแบบมันคนละสถานที่มันคนละกาลเวลา
คิดเบิ่งดีๆเด้
อันนี้โยมมาน่ะต้องการอะไร
อ คิดเบิ่งดีๆ
ก็ถามว่าต้องการข้าวให้ข้าวต้องการเงินให้เงินผู้ชายก็เหมือนกันพูดมากไม่ได้นะ
ยำแหลกๆยำฮ้อนๆลงเด้อเจ้าคุณเอ้ยพ่อกับแม่มีผู้เดียวเท่านี้
เฮ้ย
เอาคือว่า
โอ้ย ข่อยบ่เว้านำเด้อเฒ่ากันจังซี่ข่อยย้านอดเตะพระบ่ได้วะ
เจ้ายังว่ามาจังสันเถาอันนี้ ลูกของเฮาอะไรวะ
ลูกปานใดกับจื้อได้ตัวพ่อกับแม่ก็สิเว้าไปหยังจังซั่น
สรุปแล้วแม่
เพิ่นหยอก
หากินกับพระเจ้า
หยอก
มันบ่แม่นหยอกดอกกันจังซั่นน่ะ
ทุกวันนี้มันมีเยอะมิจฉาชีพมาหากินแอบอ้างเป็นญาติคนนั้นเป็นญาติคนนี้เป็นญาติ
จะเว้าเอาโลดก็สิไปทาอยู่ตาราง
เอาเจ้าหยังก็ยังมาจังสันลูกหลานแม่เจ้าหยอกพ่อหยอกแม่ติลูกหลานเห็นพ่อเห็นแม่เจ้าอย่าสุหยอกคอคนกลางทั้งหลายพ่อแม่อายครูอายคน
นี่โยมสองคนเข้าใจว่าอาตมาพูดเล่นใช่ไหม
เอาไปที่ว่าเล่นก็เนอะ
เทศสามครับผมบ่ได้เทศ
ธุระของอาตมามันคนละอย่าง ถ้าโยมจะเข้ามาในงานก็มีการเชิญ ถ้างั้นโยมไม่ต้องเข้ามาเลยไปไปไป
อยากถามหน่อยลูกหลานเอ้ยคันว่าพูดว่าลูกหลานจำพ่อจำแม่จำของอะไรทั้งสองคนมีวันทีอยากถามว่าลูกของแม่ผู้ที่นั่งอยู่หน้าพ่อมีพ่อมีแม่น้ำบาดน้ำเรื่องเขาบอกเขาว่ามันสองคน
โยมนี่ก็ถามแปลกเว้ย
อยากถาม
โยมพ่อโยมแม่ฉันก็มีโยมพ่อนายพลนายพันโยมแม่คุณหญิงคุณนาย
บ้านที่ใส่
บ้านเดิมอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
จังหวัดไหนก่อน
นครปฐม
ปฐมฉี่ผมเลยสิบอกให้
เฮ้ย
บ้านอยู่นครปฐมอะไรไง
ไปเว้านำบ่เป็นดอกเฒ่า
นี่
มาเมีย
ผู้หญิงผู้ชายนั่ง
ตัดทิ้งก็ได้ดอกเลียดก้อนเดียวจะไปจะได้มาขึ้นมาเมียก็สิพาเมียเมืองอุบล
มารดา
ชาร์จแล้ว
มันเป็นน้ำเลี้ยงตัวนั้นเขาขึ้นมา
ได้ยินข่าว
เห็นมากมันก็มีเรื่อง
ลูกชาย
มันก็รู้ตัวนี่หรอกแม่เอ้ยไม่อยากอายคน ความสงสาร
ว่า เวียนตาเมือกนาคันตันเตือนดอกของผู้
ทำงานฉลองมาที่พวกเป็นงานศพ
อย่าสหายหลายทออย่าสหายหลายมามาเมีย
ว่า สีลม
ถ้าโยมจะร้องไปร้องข้างล่างโยมมาจะปิดประตูไป
ติดปิดประตูลั่นไฟไว้ ออกจนว่า สีลม
ถ้าไปเทศบ้านอื่นเสียงสมพันธ์ที่ดีแล้วบอก
เดี๋ยวเบิกไหลกับปานคำระวังสองเขือเขา
ว่ามีผู้ใดรู้ตนไม่มีกับพระเยสาเนี่ยเป็นมัน
เลยบอก คำเรา หนักแนวใด
อย่าหายทออย่าหายหลายทอเฒ่ามา
ใจ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งแต่หน้ากันนะ สองตายายผู้เฒ่าบ่จะเว้าว่าจังได้
ข้าแต่ฮ้องแต่ไห้อยู่หั่น จนมันสิแจ้งก่อน ไปฟ้าวลงเสียง
ว่าสิตากายังมาดอกบ่ได้
เออ ว่าต่อรถจะฟ้าวลงมาแล้ว จังซี่ก็เป็นตาว่าเนาะ
สวายลงตาลาย ในรูปลวงคำทรงแฟนนะ เงียบขึ้นหาสติตัง เช็ดใจเอ้ย เว้าต่อหลวงว่าคำเอ้ย
นี่เจ้าละแม่ออกเอ้ย เข้าใจข่อยผู้เดียว
นะ โอ้ย ลูกเจ้าบอกจังสาใจสั่นให้คิดอยู่นะ แม่ตาพ่อสิลุง ว่าลูกอยู่เมืองกรุง สังคมสูงหาดอน เกียรติคุณบุญล้นนะ อย่าอายคนสันติข่าว ข่าวเจ้าเป็นพ่อกับเออ แม่ คนแก่ๆ หนุ่มลามแพ้พากับเขาเสียง แม่อนุพ่อจังเสียตั้งแต่ได้มา คุณมาหากับผู้เห็นนะ บัวสุดแนวดอกบัวขาวนะ ขาวแม่มาวันนี้ แม่ขนมพื้นมันดีสุดแล้ว เจ้าอย่าบ่นลูกแม่เอ้ยนะ ต้นแม่นี่เกิดมาทุกข์ ต้นแม่นี่เกิดมาจนนะ หาได้เพียงมาทำนี้ก็ดีแล้วซ้ำสวรรค์นะ เจ้าสิว่าจังซั่นสิโดนเมียเลยคำนะ จังว่าใครคำควรในใครควรหอนฟองนะ
ว้าย มันเฮ็ดหยังเนาะบักน้อยๆ บางนึง เฮ็ดติ
แต่แม่ว่าอยากเฮ็ดนา
เถียงตัว
ก็เลยลวงเลยบ่เห็นลูกตัว เพื่อนบ้านเป็นสถานนะ แม่จะได้จากบ้านละของพ่อเจ้านำมา คุณมาหากับผู้เห็นนะ โอ้สุดแนวดอกตัวทางนะ บัดแม่มาหน่อยแล้ว คุณมาหาสังเกตตา หัวใจแม่สิแตกมา บุญสล
ยาทิสังวัปปเต พีชัง ตาทิสัง ลัพภเต พลัง กัลยาณกาลี กัลยาณัง ปาปกาลี จะ ปาปกัง แปลว่าบุคคลหว่าน